สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามาเหมือนพามากินตำปลาหมึกค่ะตำปลาหมึกแซ่บๆผักแกมห้องกะมี่อันขั้นจองลวกแล้วก็ต้นหอมจ้าทุกคนจ้าจริงๆชอบดอกแคด้วยค่ะทุกคนจ้าเอาดอกแคลวกมาแกมแซ่บคักแต่ว่ามื้อนี้บ่มีดอกแคก็เลยใช้ต้นหอมกับสารพีแทนจ้าทุกคนจ้ากินกันเลยจ้าอืมโอ้ยสอนก็บ่ได้เอามา เอามาซดน้ำมัน น้ำลายไหล ซื้อปลาหมึก ตัวที่แบบ กำลังกินนะคะทุกคนจ้า แต่พอมาลวกแล้ว เขาลงมันคือบ่พอดีคำ ตอนที่ยังไม่ลวกอ่ะมันจะแบบตัวน่ารักตะปะตะแปะพอดีกินอ่ะ ลุงว่าเอิ้นปลาหมึกยัง พอตำแล้ว ไอ้พอลวกแล้วหายเบิด ก็ไปเอาช้อนมาอืมซดน้ำ อืม อืม ต้นหอมขึ้นจมูก ตอนแรกค่ะทุกคน ไอ้ว่า ไอ้ว่า จะ ตำผักสารพีใส่เลยแต่ทีเนี้ย คิดไปคิดมากินกลับเลยเพราะว่าแอ้ชอบ ตำสารพีใส่แอ้ก็ชอบค่ะทุกคนจ้าตำผักสารพีก็อร่อย ผักคันจอง บ้านเรา อีสานเรียกผักคันจองเนาะ คนไทยไม่รู้เรียกผักอะไร เรียกผักอะไรก็กินไปเถอะผักกินได้เหมือนกัน ส่วน ภาคกลางพูดพูดผิดภาคกลางเขาเรียกอะไรไม่รู้ คนอีสาน บ้านเราก็ผักคันจองค่ะ อืม อืมลืมเอาช้อนมาซดน้ำนัวๆ อร่อยมาก อืม อืม <coughs> ขึ้นจมูกดีมาก ทุกคน ไอ้น่าจะตำใส่ คือแบบ โดนน้ำตำอ่ะอร่อยมากอ่ะ น่าจะตำไปเลยไม่น่าตำมะแกง ผักคันจองเนี่ยผักสารพีเนี่ย ถ้าโดนน้ำตำนัวๆพี่น้องเอ้ยอร่อยมาก อืม อร่อยสุดใจ ชิคหน่อยขึ้นจมูกเหลือเกิน ขึ้นดังหินหิน ขึ้นจมูกดี ของอร่อยจากทุกคน ชอบมาก เดี๋ยวรอบหลังตำ ตำแต่ผักสารพี ก็ใส่เครื่องใส่อะไรอยู่ แต่จะตำใส่กันเลย อืม ขออภัยจ้ะ พริกเหี่ยจากปาก พริกร่วง แซ่บสุดใจ อืม ใส่เห็นอย่างเนาะหลายๆเนี่ยใส่แล้วก็เอาเก็บออก ทำไมไม่กินเนาะทุกคนเนาะ อร่อยมากมาย โอ้ยสมควรอิ่มอยู่หรอกลูกกินตั้งนานแล้วกินตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เรื่องเขา เรื่องขนม เรื่องน้ำอารมณ์ ตั้งแต่ตื่นขึ้น กินจนถึงตอนตอนนี้แล้วนางจุกนางบอกเออเฮ้ยอิ่ม เกินไหมทุกคน เอ้ยอิ่มว่ะโอ้ยตายโน้นแหละ ก็กินจริงกินจังกินจริงๆ ข้าวเหนียวก็สองห่อ น้ำอัดลมขวดหนึ่ง โดนัทอีก ขนมกรอบแกรบในเซเว่นอีก กินอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วบอกโอ้ยอิ่ม คนจุกแห้ง
หนึ่งห่อ
อืม ไม่รู้ใส่ทำไมเนาะใส่แล้วไม่กิน ขอเพชรอันนี้ เพชรต้นหอมจ้ะ เดี๋ยวค่อยกวาดลูกมันติดแม่อยู่ยังกวาดไม่ได้
ได้อยู่
เพชรต้นหอมจ้ะทุกคนไม่ได้เพชรแบบพริก อืม
แซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีก มักแห้งกับอันนี้แหละ แซ่บแห้ง สิจาด สิซาดมาก
ชีสคุด ชีสมังคุด
อืม ขอน้ำแก้เผ็ดนะจ๊ะ เผ็ด ตัวพริกก็พอแห้งแล้วมาซัดต้นหอมเข้าไปอีก ว่ามันสีบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย นึกว่าจะไม่เผ็ด พอกินแล้วมันได้ซีดอยู่ตัวนี้
ฉีดยา
จริงๆมันก็จะไม่เผ็ดมากค่ะถ้าไม่กินอันนี้อันนี้บวกเข้าไป ฮ่ายซีด หมดพอดีอิ่มพอดี สิจัด แซ่บหลายนัวหลาย อืม ไปแล้วจ้ะทุกคนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มา กดไลค์มาคอมเมนต์แอร์นะคะแอร์ก็จะกลับไปเยี่ยมไปยามพี่น้องให้ครบทุกคนเด้อ อืมเผ็ดมากพูดต่อไม่ไหว ขออนุญาตทุกคน จะขอบคุณพี่น้องแต่ว่า ด้วยความเผ็ด มันพูดไม่ไหว แล้วเดี๋ยวแอร์กลับไปเยี่ยมไปยามไปถามไปข้าวข้าวทุกผู้ทุกคนให้ครบทุกบ้านที่มาหาแอร์นะคะทุกคนจ้าขอบคุณทุกคนหลายๆที่มารับชมมาเม้นมาให้กำลังใจกันนะคะทุกคนจ้าไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า